สวัสดีค่ะ พี่หญิงกศินาถโพทองค่ะ พี่หญิงอายุ หกสิบห้า ปีแล้ว หลายคนถามว่าทำไมมาสมัคร กิฟต์มอล ในวัย หกสิบห้า ปี ก็ด้วยเหตุผลสองประการนะคะ ประการที่หนึ่งก็คือ เอ่อ พี่หญิงก็ อยู่ดีมีสุขนะคะ มีกินมีใช้สุขสบายทุกอย่าง แต่ว่าเพื่อนฝูงญาติพี่น้องจำนวนมาก ก็ยังมีหนี้มีสินนะคะ ก็อยากจะช่วยให้เพื่อนฝูงญาติพี่น้อง หลุดหนี้หลุดสินแล้วก็มีกินมีใช้ ก็เลยมาสมัคร กิฟต์มอล เพื่อจะนำพาเพื่อนฝูงญาติพี่น้องเข้ามา เอ่อ ทำธุรกิจ กิฟต์มอล ด้วยกันเนี่ยค่ะ จะได้มีเงินนะคะ ดูแลชีวิตเราไปจนตลอดชีวิตแล้วก็สามารถส่งเป็นมรดกถึงรุ่นลูกรุ่นหลานได้นะคะ แล้วก็เหตุผลที่สองก็คือ ตามดรณัฐพัฒน์อัมพันยุทธมาค่ะ ทำไมต้องตามผู้ชายคนนี้ ท่านเป็นประธานบริษัทคังเซ็นเคนโกที่พี่หญิงทำธุรกิจกับท่านมา ยี่สิบห้า ปีค่ะ การเงินนี่เป๊ะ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 มากเลย ก็เลยพอท่านมาทำที่นี่ก็ตามท่านมาค่ะ แล้วก็ ตั้งใจว่าจะทำกิฟต์มอลสักสิบปีนะคะ สิบปีแล้วก็ ถึงเวลานั้นพี่หญิงก็อายุ เจ็ดสิบห้า ปี เจ็ดสิบห้า ปีนี้ก็จะใช้ชีวิตบั้นปลายของชีวิตนี่ท่องเที่ยวทั่วโลกเลยค่ะ ส่วน กิฟต์มอลนี่ก็จะโอนเป็นมรดกให้ลูกนะคะ ลูกก็มารับโดยที่ลูกไม่ต้องมานับหนึ่งใหม่ ไม่ต้องมาเริ่มต้นหนึ่งใหม่นะคะ เราก็สร้างฐานเอาไว้ให้ลูก และลูกรับเงินไปสักระยะหนึ่ง ลูกอยากพักผ่อนลูกก็สามารถโอนกิฟต์มอลเนี่ยเป็นมรดกให้หลานได้นะคะ นี่คือ ทำไมจึงมา สมัครกิฟต์มอลในวัย หกสิบห้า ปีนะคะ แล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ ใช้เวลาว่างจากการเล่นมือถือนะคะ นั่งจิ้มมือถืออยู่บ้านทุกวันเนี่ยนะ แล้วมีรายได้เข้าบัญชีมาทุกเดือนทุกเดือนเดือนละสองครั้งนะคะ เอาไว้ใช้เก็บเงินไว้ใช้รุ่นเรา แล้วก็ไปใช้ถึงรุ่นลูกถึงรุ่นหลานได้เลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ กิฟต์มอล แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ